สวัสดีค่ะเพื่อนๆทานอีกแล้วนะคะพี่พลอยทานอีกแล้วนะคะทานอีกแล้วทานอีกแล้วเดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึง ค่ะ ถึงเวลาทานข้าวอีกแล้วนะคะถึงเวลาทานข้าวอีกแล้ว <laughs> ได้เวลาทานก็ต้องทานเนาะไม่รู้จะทำยังไง วันนี้พี่พลอยได้ผัดพริก ผัดพริกหมูผัดพริกหมูติดมันหน่อยๆเอ้ย <laughs> อยาก ปกติพี่พลอยก็ไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าบางครั้งมันก็จะอยากเป็นบางครั้งเนาะเพราะว่าพี่พลอยก็ไม่ค่อยอยากจะทานเนื้อสัตว์เท่าไหร่แต่ก็เป็นบางครั้งที่เราอยากเนาะ ก็ซื้อวันนี้ซื้อมาไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเขาเห็นเขากำลังผัดอยู่พอดีเลย คนแรกเลยนะคะเนี่ยคนแรกเลย พี่พลอยชอบแบบนี้ ได้ข้าวเปล่าจานหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ข้าวเบเบอรี่ ค่ะอันนี้มีผักนะคะมีผักทานด้วยมีผักนะคะมีแตงกวามีอะไรอย่างเงี้ยผัก ค่ะได้น้ำเหมือนเดิม <laughs> อยากจะทานพวกน้ำไอ้ที่ว่าน้ำแดงมะนาวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากเนาะ กลัวเป็นแบบ หวานด้วย ได้ฝรั่ง มา <laughs> ค่ะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ ทานฝรั่งก่อน ทานข้าวหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ เอาไว้ก่อน อร่อย มาทานกับพี่พลอยมา แตงเนาะ แตงผักอะไรเงี้ยมันก็จะหลายๆอย่างผสมกัน พี่พลอยเก็บไว้อย่างดีพวกผักพี่พลอยไม่ทิ้งนะถ้าไม่เสียนะพี่พลอยจะไม่ทิ้งเด็ดขาด เว้นแต่ว่าถ้ามันเสียแล้วพี่พลอยถึงจะทิ้ง ถ้าแบบนี้พี่พลอยไม่ทิ้งเนี่ยพี่พลอยทานได้หมด ค่ะหาข้าวหาปลามาทานนะกับพี่พลอยนะคะนี่คืออาหารพี่พลอยนะคะหลักๆนะคะเพื่อนๆพี่พลอยทานง่ายนะทานง่ายๆ ค่ะเนี่ยคือว่าอาหารพลอยคือประมาณนี้อร่อยที่สุดแล้วค่ะ อร่อยที่สุดแล้ว <laughs> ผักอะไรก็ได้ที่ว่า อร่อยอ่ะทานได้เลย <laughs> ผักพวกนี้พี่พลอย ไม่ทิ้งเด็ดขาดถ้าไม่เสีย บางครั้งมันก็อยากจะทานบ้างเนาะพวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ทานหมูบางทีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะพลังงานเราก็ไม่มีเนาะ มันต้องทานบ้าง แล้วพี่พลอยบอกว่าให้ตักเอาน้ำหน่อยนะอยากได้น้ำมันด้วยไง น้ำมันแบบว่า ทดน้ำ <laughs> เขาก็ตักให้ เมื่อวานเพื่อนเข้ามาใหม่คนนึง พี่พลอยเห็นเข้ามาแป๊บเดียวเอง เข้ามาแป๊บเดียวก็หลุด พลอยรู้พี่พลอยรู้ไง แล้วเขาเป็นเพื่อนแบบว่าเขายังเปิดช่องใหม่ยังช่องเล็กๆอยู่เนี่ย รับแค่ประมาณ100กว่าๆอะไรประมาณเนี้ย เขาเข้ามาทักทายพี่พลอยตอนที่พี่พลอยไลฟ์สดแบบตอนมาดูคลิปย้อนหลังเนาะ แสดงว่าเข้ามาดูเสร็จปุ๊บกดเลยพี่พลอยคิดว่านะน่าจะดูปุ๊บกดปั๊บเลยอ่ะพี่พลอยว่าเนาะเพื่อนคนเนี้ย เข้ามาปุ๊บกดปั๊บเลยแป๊บเดียวเองพี่พลอยเห็นหลุด เพราะว่าพี่พลอยดูซับอยู่ตอนนั้นไงเพราะว่าพอดีเขาเพิ่มมา กี่นาทีอะไรประมาณเนี้ยที่ไหนได้ก็หลุด <laughs> ฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เนาะน่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็คงรู้แล้วล่ะ ดูคลิปให้หน่อยนะอย่าเพิ่งกดเร็วแล้วเพราะฉะนั้นมันก็หลุดอ่ะเมื่อวานนี้หลุดแต่ดีนะที่ว่าพี่พลอยยังไม่ไปอ่ะ พี่พลอยทักทายไปก่อนนะพี่พลอยยังไม่ไปนะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะหลุดทั้งสองคนเลยแหละ พี่พลอยยังไม่ไปแล้วทีนี้พอดีทางเขาต้องหลุดแน่นอน ก็เข้ามาเร็วด้วยอ่ะพี่พลอยไปหาเขาแล้วเขาก็มาเร็ว เขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะเข้าใจก็อยู่พี่พลอยก็เข้าใจก็อยู่ เขาก็ค่อยๆทำไปอะไรประมาณเนี้ย ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า <laughs> กำลังอร่อยเลย